ในคลิปที่แล้วนะครับผมได้บอกว่าผมจะล่าค่าหัวใช่ไหม โอเคครับก็เดี๋ยวจะมาล่าค่าหัวให้ทุกคนดูนะครับในคลิปนี้ เรียบร้อย ดูดสวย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 ตายเรียบร้อย แม่งเปิดไม่ดูเปิดไม่ดู มา คนนี้ปะวะ เฮ้ย อ้าว ปีบอตี้มา โอเคครับ ในคลิปที่แล้วนะครับผมได้บอกว่าผมจะล่าค่าหัวใช่ไหม โอเคครับก็เดี๋ยวจะมาล่าค่าหัวให้ทุกคนดูนะครับในคลิปนี้ คู่ เดี๋ยวไม่ใช่โอเคครับก็ ในการล่าค่าหัวนะครับ ผมเนี่ยก็จะใช้แค่ดาบเลน เดี๋ยวใช้แค่ดาบมันยากไปนะครับก็ใช้หมัดซุปผลดาร์กเลนนะครับคาบูชะ สี่อย่างนี้ที่ผมเอามาขึ้นให้ดูนะครับนี่เลยอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วหนึ่งนะผมขอเบาเสียงเพลงแป๊บไม่ต้องเบาเสียงแล้วปิดเลยดีกว่า นี่ไงปิดตรงนี้แล้วก็เปิดเอฟเฟกต์ บทยังมันคิดไม่ได้โอ เคนะครับก็แบบโอเคนะก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับก็จะมาล่าค่าหัวให้ดูนะไม่รู้นะครับว่าจะได้สักกี่ตัวถ้าฆ่าไม่ได้เลยก็มันก็เกินไปนะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะได้สักกี่ตัวครับผม นั่นก็อันนี้ผมก็มาเปิดคลิปเซิร์ฟวีนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวผมก็จะเข้าเซิร์ฟรวมเลยนะครับ <coughs> โอเคนะครับใครที่อยากดูแล้วนะครับ กดคนละ1ไลค์หนึ่งติดตาม นั่นแหละครับแค่นั้นเลย ผมไม่ได้ขออะไรมากนะครับผมขอแค่นี้นะครับผมหวังว่าคนดูจะทำให้ผมได้นะครับ โอเคงั้นเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้เข้าเซิร์ฟไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมก็เข้าเซิร์ฟมาก็เจอคนเขา trade ผลกันเลยนะครับ จะมีใครตู้กับกูไหมเนี่ย นะครับอันนั้นผมขอท้าหนึ่งเลยแล้วกัน จะมีใครสู้กับผมไหมเนาะ วันดีนาย หนึ่ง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  นี่ไอ้ดาบที่ผมเอามาใช้ล่านะอันนี้คือดาบเลนนะครับคุณดู เฮ้ย ไม่ใช่คนนี้ใช่พระตื่นนะครับแต่ไม่รู้ว่าเวลเท่าไหร่ อุ้ย คนนี้น่าจะค่าหัวเยอะไอ้ตุ้ยค่าหัวเยอะเลยวะวันนี้นะครับน่าจะแบบยังไงอะน่าจะ น่าจะไป2,100แต่ ทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะ มันทำไมพาเป็นอย่างนั้นนะพาจมดินเหรอ อะไรวะเนี่ย โอ้ยเอาจริงนะคนดูคือผมบอกเลยนะครับ ว่าการที่จะหาคนสู้นั่นคือมันยากผมเข้าใจมาคนนี้มา สู้กับพี่น้อง น้องจะเอาหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยคนนี้มันเอาว่ะ คนนี้มันเอาว่ะเฮ้ยไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยเล็กทิกมาน้อง มาน้อง ปึ๊บ โอ้ยโอ้ยมันลงมาได้ไงวะ ลงมาได้ไงอ่ะ ปาดไป เอ้าเชี่ยเลยเนี่ย ป้างเอ้า โอ้ย ให้มันแปลกๆอันนี้มันแปลกๆหรือว่าเน็ตกูแปลกๆปะ
Nope.
ไม่น่าเกี่ยวปะครับคุณดู มา โอ้ยฉันเล่นเหมือนกันนะครับ อุ้ยเชี่ยโดน โอ้ยคนดู โดนตัด skill เลนเลยนะครับคนดูเมื่อกี้ มันด้วยเกมแรกของวันนะครับคนดู อันนี้เรื่องจริงนะครับคือตอนแรกผมก็เป็นหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนผมมาได้แหละแต่คือมันก็แบบ มันก็ไม่ไอ้นั่นอ่ะ อุ้ยคนดูติดไฟ ติดไฟไปดิติดไฟไปน้อง น้องติดไฟไปดิน้อง มาปึ๊บ ดูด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 ปึ๊บปึ๊บไอ้เหี้ย ไอ้เชี่ยแม่งใช่แม่งเลย ปาดไปอุ้ยสวย สวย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 อุ้ยเชี่ยกดไฟฟ้าแซดไม่รู้ สวย ปึ๊บ ไม่มีครับคนดูไม่มีท่าต่อไอ้เชี่ยเม อาร์แม่งจะเอาปะเนี่ย
Nope.
โหคนดู คนดูน้องน้องมันจะตายแล้วคนดู โอ้ยโอ้โหนายหนีทำไมอ่ะ นายจะหนีทำไมอ่ะ อุ้ยเชี่ยคนดูเหนียแยะ อะไรอ่ะ ปึ๊บปัด ปัดปั๊บปึ๊บ น้องมันไม่เอาน้องมันไม่เอาเลย ไอ้น้องมานี่มานี่น้อง น้องปุ๊บดูด เชี่ยเชี่ยดูดไม่โดน แม่ง สิบห้าละสิบห้าละ <coughs> น้องมานี่ดิน้อง ไอ้เชี่ยมันจะเข้า safe zone นานไอ้ โอ้แม่ง แต่ได้ว่ะคนดู น้องเข้า safe zone อะนะครับขอเช็ค ping ปีเอเซิร์ฟนี้ก็ ping 100นะเออมันก็ไม่ได้ ping มากมันกู ping วะ เออนะครับคุณดูก็ โอ้โหเซิร์ฟนี้มันไม่ไหวเลยอะไม่ไหวเลย มีพระใหม่ เฮ้ยน้องน้องอย่าเลิกน้องอย่านอกเรื่องน้องน้องเมื่อกี้น้องสู้กับพี่อยู่น้อง อ้าว ไอ้แค่ไปนั่งเลย โอ้ยคนดูก็เซิร์ฟนี้ก็ไม่ได้นะครับงั้นก็ เดี๋ยวขอย้ายเซิร์ฟเลยแล้วกันเนาะรู้สึกว่าเซิร์ฟนี้ไม่น่าจะมีใครแล้วนะครับ ขอลองหากันไม่มีแล้วเหรอเออไม่มีแล้วนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันเลยเซิร์ฟต่อไปกันเลยดีกว่าโอเคครับคนดูก็อันนี้ก็เซิร์ฟที่2นะครับ ก็เข้ามาก็ดูทรงมัน ยังไงอะ เอาคือเอาจริงนะคือโลก3อะมันน่าจะเป็นโลกแห่งการรักเข้าหัวแล้วแบบอุ้ย คนยินดีครับ สวยดิเปิดได้ปะ โอ้ยติดไฟติดไฟ มาน้อง เอาวิ่งดีวิ่งดีอย่างนี้วิ่งดี
Nope.
ปึ๊บ ไม่โดนปั๊บ อุ้ยเอ้ยน้องน้องมาเล่นเลนว่ะ เฮ้ยปาดไอ้เชี่ยปาดไม่โดน แซบ แม่ไงขึ้นมาก่อนเป็นไงโอ้ สึนามิไม่ได้ตึงเดี๋ยว ถ้าโดนปาดแมว ปึ๊บดูดสวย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  อุ้ย น้องมันกับตายว่ะ อุ้ย ถ้าผมล็อกได้อีกท่านี่มันตายแล้วนะผม เขาตายเลยนะผมล็อกได้อีกท่าหนึ่ง ต้องล็อกได้ล็อก ล็อกล็อกล็อกไอ้เชี่ย
Nope.
อู้ เรียบร้อย1 คิวไป1 คิวไป1 คิวนะครับ เออ1 คิวอ่ะ1 คิวคลิปนี้อยากชอบเลยคนดูเฮ้ยคนสั่นเมื่อกี้นี่ว่า เขาเปิด PP ไหม เขาได้เปิด PP ต่อไหมไม่น่าเปิดนะคนตึงนิดนึงมันก็จะเจอตึงๆนะครับส่วนใหญ่ เอาไอ้คนนี้เลย คนนี้ สวยสวย เอายังไงน้องทีนี้ ยังไงเอาเล่นโพ เล่นโพเล่นโพเล่นโพไอ้เชี่ยแป้งแป้ง skill มดนะพี่บ้าว อ้าว อุ้ย ขึ้นบนว่ะ จับ จับจับไม่โดนเลยเฮ้ซิหายละ ถ้าผมเล่นไก่ๆตอนทีนี้ผมขอโทษด้วยแล้วกันว่าแบบเล่นผมไม่ค่อยเล่นอ่ะ ครับนานๆทีจะเล่นนะ เล่นอ่ะผมนานๆทีจะเอามาเล่นนะดู โอ้แต่ทำไมมาฆ่าคนมันยากเย็นจริงวะ ดูดไป ดูดไม่โดนนี่ลาวาไม่ตื่นด้วยลาวาโคตรน่ารักเลย ปาดปาด ไอเสียบแม่งปาดปาดอะไรวะ หุ้ยดูด ดูด โดนลาวามาดู จึ๊บ โอ้ทำไมวันนี้กูเล่นไก่จังวะหรือว่าแบบผมว่าผมยังไม่ได้เล่นหรือเปล่า หรือเปล่า ปาดสวยโดน ติดไฟไปดีนอก วิ่งหนีดิครับ ป้างอุ้ยแช่ จะมาทีเดียวก็ อ่ะ เย็บดูด เอาเฮ้ย แม่ง skill ไม่มี ไอ้ไส้แม่งกูจะตายอยู่ละ โอ้โหจะตายอยู่ละ ดูดสวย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 ตายเรียบร้อย แน่นอนอยู่แล้วครับ ผลแสง อ๋อโอ้อันนี้น่าจะฆ่าไม่ได้อันนี้คนนะอันนี้คนน่าจะคนเวลเวลทุยเวลน้อยนะครับ มาเดี๋ยวผมจะกลับมาประทัก โอ้พิทักษ์สันติราษฎร์อีกครั้งนะคุณดู นี่เลย ผมก็พิทักษ์แล้วละอะ ใครทิ้งผลไว้น่ะ มีคนทิ้งผลไว้นะ มาตอนนี้ผมฆ่าไม่เรียกหน้าแล้วนะ แบบถ้าสมมติว่าเจอคนไม่น้อยผมเปิดนะไอ้คนนี้นี่ผมฆ่าไปละ มาคนไม่น้อยก็ไม่สนครับ คนเวลน้อยก็ไม่สนครับทำไม <laughs> คนเวลน้อยก็ไม่สนว่าเฮ้ยซากุไม่สนใครแล้วตอนเนี้ย ไว้ เฮ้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  เฮ้ยคนนี้รู้สึกมีหวังนะ เรียบร้อย แม่ ซากุฆ่าเวลคนเวลน้อยสองรอบละ แม่ง คือผมไปรู้ได้ว่าเขาเวลน้อยคือเมื่อกี้ผมก็นึกว่าแบบ นะ <laughs> ผมก็นึกว่าเขาจะแบบเวลตันนะครับคนดู มีใครอีกไหมน่ะอุ้ยนี่เขาเปิด PP แล้ว เฮ้ย มาสู้คนนี้ต่อเลย แม่น้องเปิด PVP จีมาก ยังไง โอ้โหเขาหนีว่ะเขาหนีเขาไปอากาศละ ล็อกได้อุ้ย เมื่อกี้ล็อกโดนปะวะน่าจะโดนนะ ขึ้นอาก้าขึ้นอาก้า โหโคตรสูง แล้วเลนรู้สึกว่าเลนกูคุ้นน่าจะเสียเปรียบบนอากาศหรือเปล่าถ้าไม่แน่ ถ้าจำไม่ผิดนะ มานอก โอ้ขึ้นบนอากาศเอาเยี่ยว ขึ้นบนอากาศเยี่ยว อุ้ย จะโดนตัวเอเล็กคอครับ ซิปหายแล้วรอบนี้ผมจะโดนเซิงไหมเนี่ย โดนลุมเซิงอะไรเงี้ย โดนเซิงเลยวะ ตูดมา สวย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  เมื่อกี้รู้สึกว่าจะนั่นไปนะเมื่อกี้ทำไมมันปิงปิงวะคนดู เว้ยนั่นหนีเลยนั่นหนีเลย แม่งเปิดไม่ดูเปิดไม่ดู มา คนนี้ปะวะ เฮ้ย อ้าว ฟรีบอตี้มา <laughs> ไอหนุ่มนั่นมันรู้ว่าเมื่อกี้มันติดคอมแบทผมอยู่นะพี่ คนนี้ต่อเลยไอลาวาตื่นต่อเลย มันตื่นยังไม่หมดทุกท่าเลยนั่นน่ะคนนี้ มาครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนจะขับฉะ อุ้ย แม่ อุ้ยปาดอุ้ยปาดปาดโดนไหมวะ เมื่อกี้อุ้ยโดนครับ วันนี้มา combo god อยู่นะ ดูดมา อ้าวแบบนี้ก็เสร็จสิอย่างนี้เอาไม่โอหรือไปโดนมันโดนมอนอีก อย่างซอบเลยว่ะ อย่างซอบเลยว่ะแม่ง มาน้อง ยังไงปึ๊บ ดูดสวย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 อุ้ย ไม่โดนแต่ไฟ ไม่โดนแต่ไฟอุ้ย ไอเชี่ยแม่งโดน electric ด้วยครับ ซิปหายแล้วคนดู โดนทั้ง electric ทั้งลาวาเลย ลาวาตื่น ลาวาตื่นแค่ไม่กี่ท่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยอู้อ้ายตาย มา ผมแบบนี้ก็ยากสิครับ มานี่มานี่ มาไม่ได้ว่ะ ชิบหายละ ไอตัวนี้ลาวามันตื่นไปครบทุกท่าแล้วก็พอได้ สูตร โอ้ แม่งโดนมอน ชิบหายขึ้นก่อนขึ้นก่อน ชิบหายละ โดน โอ้ยเอ้ยมันมาสู้กันเองว่ะมันสู้กันเองครับ สู้กันเองแล้วตอนนี้ ลัดคิว อุ้ยไอ้เชี่ยรับไม่ได้โอ้เมื่อกี้ผิดตัวครับ เมื่อกี้มันไม่เชิงเล็งผิดตัวเมื่อกี้ผมจะเลงตอนนั้นแหละแต่ว่าแบบ ไม่นั่น เอาไปเลยอีกตัวเฉยงงนะ อุ้ย สวย หนึ่งคิวไป ตัวอีกตัวอีกตัวอีกตัว ล็อกแม่นแม่นล็อกแม่นแม่น ล็อกแม่นแม่นแล้วก็แบบแล้วก็เรียบร้อย ไปงานนี่ขนาดลุมเซิงนะครับเนี่ยก็เอาไม่รอดเอาได้ค่าสองได้เข้าหัวสอเฉย แต่คนนั้นมันออกนะครับ โอ้ยลาวาตื่นมันจะเอาอีกแล้วอ่ะ ผมขอเรียกมาแล้วกันว่าลาวาตื่นกึ่งหนึ่งไม่ตื่นนะ อุ้ยใช่ลืมกด F มาดูจะตาย เอ้ย ว่ะ เปิดลบสวย ดูด ไอ้หนุ่มนี่มันเอาว่ะ ปาด อุ้ย ไม่โดน ไม่โดนเลยแม่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาหนุ่มมานี่ อุ้ย โหวืดครับวืดวืดวืด จะไปไหนจะไปไหนใกล้ จะไปไหนครับไปใกล้ ดูดมาช็อตนี้ เอ้าไม่ เมื่อกี้มันไม่โดนได้ไง เดี๋ยวรอเราต้องรอเจอจังหวะนี้จังหวะนี้สวยได้มาอีกตรง สามสามว่าจอนนี้ เอาแล้วข้างเงินเท่าไหร่ โอ้โหล่าคุ้มเลยวันนี้โอ้แบบโอ้ขึ้นมาแบบเยอะเลยอะ สัมผัสได้เพราะเมื่อกี้ผมเพิ่งดูว่าผมใกล้จะ6จุดและ6.2นะครับก็ เฮ้ยมาลีนพี่เอาพี่เนมเฮ้ยพี่เนม เจอพี่เนมเสยอะงงเลย อุ้ยคนนี้เปิดแล้วพี่ผมฟันอะไร น่ะฟันอะไร เอ้ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะก็วันนี้ก็ล่ายาวๆแล้วนะผมไม่รู้ว่าอัดมากี่นาทีแล้วตอนนี้ โหอัดมา15นาทีนะถ้าเกิดว่าตัดก็เหลือประมาณ10กว่านาทีนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ See you next time goodbye บายครับ
ยืนสบตาเธอ ทำฉันละลายไปทุกทีอย่าทำจ้องมอง เพราะมันจะทนไม่ไหวรู้บ้างไหมเธอ